สวัสดีค่ะ ใน อี พี นี้เราจะมาต่อกันช่วงลายที่สามนะคะ จาก pattern เราจะมีการดัดแปลง pattern นิดนึงนะคะ ตรงช่วงช่วงเริ่มต้นแล้วก็ ตรงเม็ดข้าวโพดจากสามหลักเราก็จะลดเหลือแค่สองหลักนะคะ เราจะดัดแปลงประมาณนี้นะคะ กระโปรงตัวนี้เราต้องการความยาวของช่วงลายที่สองอยู่ที่เหนือหัวเข่าประมาณเจ็ดนิ้วนะคะ วิธีการกะความยาวของกระโปรงช่วงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆนำไปรีด อ่าแล้วมาวัดเทียบกับตัวของผู้สวมใส่ว่าเราต้องการความยาวของช่วงนี้ที่ระดับเท่าไหร่ ความยาวเท่าไหร่นะคะ เมื่อได้ความยาวของช่วงที่สองตามที่ต้องการแล้วเราจะมาเริ่มช่วงลายที่สามด้วยการถัก เอฟ นะคะ เวลาเราขึ้นงานเราจะขึ้นแถวที่เป็นเส้นตรงที่มีอ่าโซ่เป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะ ขึ้นงานก็โซ่สามแล้วก็ถัก เอฟ ไปโดยรอบหลักต่อหลักเลยนะคะ อ่าหนึ่งช่วงลายของเราจะถัก เอฟ ได้ทั้งหมดหกหลักนะคะจำนวนหกหลักเมื่อถัก เอฟ โดยรอบแล้วเราก็ทำการปิดงานแถวนี้เลยนะคะ การขึ้นงานของแต่ละคนนะจำนวนหลักของแต่ละคนจะไม่เท่ากันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการเกลี่ยลายหรือการ balance ลายในกรณีที่ขึ้นหลักไม่พอดีนะคะ นับหลักเลยค่ะว่าเราได้ทั้งหมดกี่หลักกี่ลาย กระโปรงตัวนี้ได้ทั้งหมดสิบสามคูณสี่เท่ากับห้าสิบสอง ห้าสิบสองลายคูณด้วยหกหลักนะคะ ก็จะได้จำนวนหลักทั้งหมดสามร้อยสิบสองหลัก แถวต่อไปที่เราจะขึ้นเราจะใช้ห้าหลักต่อหนึ่งช่วงลาย แต่แถวถัดไปอีกเราจะใช้สองช่วงลายเป็นหนึ่งลาย ก็เท่ากับว่าจำนวนหลักของเราจะต้องหารสิบลงตัวนะคะสามร้อยสิบสองหารสิบก็ได้เท่ากับสามสิบเอ็ดลายเศษอยู่สองหลักสองหลักอ่าเราก็จะไปเพิ่มตรงจุดอื่นนะคะ ให้เป็นหก ห้าหลักก็ให้เป็นหกหลักสองจุดนะคะ ถ้าเศษสองหรือเศษสี่ให้เราเอาไปเพิ่มตรงจุดอื่นจากห้าหลักเป็นหกหลัก อย่างสมมุติอันเนี้ยเศษสี่หลักเราก็เพิ่มหกหลัก สี่จุด ให้กระจายทั่วกระโปรงเลยนะคะ อย่าเอาไปกระจุกไว้จุดใดจุดหนึ่ง เพราะเดี๋ยวกระโปรงมันจะไม่ balance นะคะ mark ไว้เลยค่ะ mark จุดที่เราจะต้องเพิ่มหลักจากห้าเป็นหก ถ้าหลักเราหารแล้วเศษหก ให้ลดจากห้าเหลือสี่จำนวนสี่จุดนะคะ ถ้าเศษแปดก็ลดสองจุดนะคะ เมื่อเราคำนวณหลักและ balance ลายเรียบร้อยแล้วเรามาขึ้นแถวที่สองกัน ขึ้นต้นด้วยโซ่สามถัก X ลงไปจุดเดิมนะคะ มันจะได้สองหลักกับโซ่หลักแรกนะคะ เป็นสองหลัก ถักขั้นด้วยโซ่สามค่ะ อ่า ตรงจุดนี้เราจะนับไปหกหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ่า ถัก F ลงไปตรงจุดเดิม สองหลักนะคะ แล้วก็ถักขั้นด้วยโซ่สาม แล้วก็นับไปอีกห้าหลัก ลงหลักที่ห้าเลยนะคะ F สองหลักในจุดเดียว ขั้นด้วยโซ่สาม นับไปอีกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลงหลักที่ห้าเลยนะคะ F สองหลักในจุดเดียว ถักไปเรื่อยๆจนถึงที่เรา mark เอาไว้นะคะ ที่เราจะถักหกหลักอะค่ะ ถึงจุดที่เรา mark ไว้จุดที่สอง เรานับไปหกหลักเลยค่ะ ถัก F ลงหลักที่หกนะคะ จำนวนสองหลัก อ่า หลังจากนั้นเราก็ถัก อ่า F ลงหลักที่ห้าปกติไปจนครบรอบเลยนะคะ ถ้าเราทำการนับหลักและ balance ลายก่อน หลักมันจะพอดีไม่เศษเลยค่ะ อ่า ปิดงานโดยการแทงเข็มแล้วก็ดึงผ่านเลยค่ะ เพื่อความชัวร์เรามานับจำนวนหลักก่อนนะคะว่าลงจำนวนคู่ไหม โดยการพับครึ่งแบบนี้ค่ะ แล้วก็พับให้มันตรงกันแบบนี้จะเป็นการง่ายในการนับนะคะ นับเสร็จเราได้จำนวนคู่พอดีมาขึ้นงานแถวที่สามกันเลยค่ะ เราจะเลื่อนห่วงไปจำนวนสองครั้งนะคะ เลื่อนห่วงครั้งที่หนึ่งก็คือแทงเข็มไปแล้วก็ดึงผ่าน ควักใต้โซ่ไปเลยนะคะ แล้วก็ดึงผ่าน เพื่อที่จะให้หลักของเราไปอยู่ตรงกลางระหว่างโซ่สามนะคะ ขึ้นต้นด้วยโซ่สาม อ่า เป็นหลักที่หนึ่งนะคะ ควักลงลอดห่วงโซ่เข้าไปเลยค่ะ ถัก F หนึ่งครั้ง F สอง เป็นสามหลักกับโซ่หลักแรกนะคะ แล้วถักขั้นด้วยโซ่สองค่ะ ถัก F ลงห่วงโซ่ต่อไปจำนวนห้าหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหลัก แล้วถักขั้นด้วยโซ่สองอีกครั้งหนึ่ง อ่า หลักถัดไปแถวถัดไปเราถัก F สามครั้งสามหลักนะคะ ถักจำนวน F สลับกันไป สาม ห้า สาม ไปจนครบรอบเลยนะคะ เมื่อถักจนครบรอบแล้วเราปิดงานแถวที่สามนะคะ แทงเข็มเข้าไปแล้วก็ดึงไหมผ่านออกมาเลยค่ะ ขึ้นต้นด้วยโซ่สามนะคะ แล้วถัก F ลงจุดเดิมค่ะ จำนวนหนึ่งหลักเป็นสองหลักกับ อ่า โซ่สามนะคะ หลักต่อไปเราจะถัก F ลงหลักถัดไปเลยค่ะ แล้วหลักถัดไปเรา F ลงหลักถัดไปอีกหลักที่สาม หนึ่งหลัก ถัก F ลงตรงนี้เป็นจำนวนสองหลักนะคะ รวมทั้งหมดก็จะเป็นห้าหลัก อ่า ถักขั้นด้วยโซ่สาม ถัก X ลงระหว่าง อ่า หลักที่สามนะคะ มันจะเป็นกึ่งกลางพอดีค่ะ แล้วก็ถักโซ่ขึ้นไปอีกสามครั้ง สามโซ่ ถัก F ลงหลักแรก หลักแรกนี้ทำ F สองหลักนะคะ อ่า F ที่สามลงตรงหลักตรงกลางเลยค่ะ หลักที่สี่ F ลงหลักถัดไป ตรงนี้เบิ้ลไปสองหลักเลยนะคะ F อ่า เราก็จะได้ทั้งหมดห้าหลัก ถักขั้นด้วยโซ่สามอีกครั้ง X ลงกึ่งกลางก็คือหลักที่สาม กึ่งกลางแล้วก็ F ถักแบบนี้สลับไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อถักจนครบรอบเราก็ทำการปิดงานแถวที่สี่ แทงเข็มแล้วก็ดึงไหมผ่าน ขึ้นต้นแถวที่ห้าด้วยการถักโซ่สาม ถัก F ลงหลักถัดไป หลักที่หนึ่ง ถัก F ลงหลักตรงกลาง หลักที่สามนะคะ จะเป็นสามหลักกับโซ่ แล้วถักขั้นด้วยโซ่ห้า เพื่อจะทำห่วงโซ่ ถัก F ลงหลักเดิมจุดเดิมนะคะ หลักถัดไป F ลงหลักถัดไปเลย นี่ก็ F ลงหลักถัดไปเช่นเคย ถักโซ่หนึ่งค่ะ แล้วถัก F ลงในช่วงลายต่อไป จำนวนสามหลักนะคะ F สามหลัก ถักขั้นด้วยโซ่ห้า สาม สี่ ห้า แล้ว F ลงจุดเดิมก่อนนะคะ สามหลัก ถักแบบนี้ไปจนครบรอบเลยนะคะ อ่า แถวนี้เราจะได้เป็นแบบนี้นะคะ ถักครบรอบแล้วเราทำการปิดงานค่ะ จุดนี้เราจะทำการเลื่อนห่วงไปสามครั้งนะคะ เลื่อนห่วงก็คือแทงเข็มแล้วก็ดึงไหมผ่าน อ่า เลื่อนห่วงครั้งที่สอง เลื่อนไปอีกหนึ่งห่วงนะคะ ขึ้นต้นงานแถวที่หกด้วยโซ่สี่นะคะ แล้วถัก F ลงระหว่างห่วงโซ่ ถักขั้นด้วยโซ่หนึ่งแล้วถัก F ลงระหว่างห่วงโซ่ทั้งหมดจำนวนหกหลักนะคะ รวมโซ่หลักแรกด้วยเป็นหกหลักค่ะ อ่าทำการนับหลักทวนซ้ำอีกครั้งนะคะ เพื่อกันพลาดค่ะ เมื่อได้จำนวนหลักครบหกหลักแล้วถักขั้นด้วยโซ่สอง ถัก X ลงระหว่างโซ่หนึ่งตรงนี้นะคะ ตรงกลาง X ลงไปเลยค่ะ ถักโซ่สองขึ้นมา แล้วถัก F ลงระหว่างห่วงโซ่จำนวนหกหลักเหมือนเดิมนะคะ ถักขั้นด้วยโซ่หนึ่งหลักที่หนึ่ง หลักที่สอง โซ่หนึ่งหลักที่สาม โซ่หนึ่งหลักที่สี่ โซ่หนึ่งหลักที่ห้า โซ่หนึ่งหลักที่หก นับซ้ำอีกครั้งกันพลาด แล้วก็โซ่สองถัก X ลงระหว่างโซ่หนึ่งนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบรอบเลยค่ะ ปิดงานแถวที่หกแล้วเลื่อนห่วงไปหนึ่งครั้ง แทงเข็มลอดไปแล้วก็ดึงผ่านเลยค่ะ ขึ้นต้นด้วยโซ่สามนะคะ แถวที่เจ็ดขึ้นต้นด้วยโซ่สามแล้วก็ถัก F หนึ่งครั้งแล้วก็รวบห่วง ถักขั้นด้วยโซ่สองค่ะ แล้วถัก F ลงระหว่างห่วงโซ่หนึ่ง จำนวนสองหลักนะคะ อย่าเพิ่งรวบห่วงนะคะ ถัก F ครั้งที่หนึ่ง F สอง แล้วค่อยรวบห่วงพร้อมกัน ทำเป็นเม็ดข้าวโพดค่ะ แต่ตรงเนี้ยเราดัดแปลงจากแพท แพทเทิร์นจะใช้สามหลัก แต่เราจะใช้แค่สองหลักพอค่ะ ถักขั้นด้วยโซ่สอง F ลง หนึ่งครั้ง สองครั้ง รวบห่วง โซ่สอง F ลงระหว่างโซ่ หนึ่งหลัก สองหลัก รวบห่วง เราจะได้จำนวนเม็ดข้าวโพดน้อยจำนวนห้าหลักนะคะ ห้าเม็ดนะคะ ล็อกไหมด้วยโซ่หนึ่ง แล้วเราก็ถัก F ลงหลักถัดไปเลยนะคะ ถักลายต่อไปเลยค่ะ สองหลักเหมือนเดิม ถักขั้นด้วยโซ่สอง F หนึ่งหลัก F สองหลัก แล้วก็รวบห่วง ขั้นด้วยโซ่สอง ถักแบบนี้ไปจนครบรอบเลยนะคะ ครบรอบแล้วเราก็ทำการปิดงานแถวที่เจ็ด แทงเข็มแล้วก็ดึงผ่านเลื่อนห่วงไปหนึ่งครั้งเหมือนเดิม ขึ้นต้นด้วยโซ่ห้านะคะ แถวต่อไป อ่า ถัก F ลงระหว่างโซ่ ถักขั้นด้วยโซ่สอง F ลงระหว่างโซ่ ถักขั้นด้วยโซ่สอง แล้วก็ F ลงระหว่างโซ่ ถักโซ่สอง ตรงนี้เราจะไม่ F ลงนะคะ เราจะ F ลงหลักถัดไป ข้ามไปหนึ่งหลักอะค่ะ ถักไปจนครบรอบเลยนะคะ ครบรอบแล้วปิดงานแถวที่แปด นับถอยหลังลงมาหลักที่สาม แทงเข็มแล้วก็ดึงผ่านเลยค่ะ แถวนี้เราจะทำการถัก F ไปจนจบแถวก็คือถัก อ่า แถวที่หนึ่งของช่วงลายที่สามนะคะ ตรงช่วงระหว่างโซ่นี้ถัก F ลงสองหลักค่ะ ตรงนี้แทงเข็มเข้าไปตรงหลัก F เลยนะคะ หลักต่อหลักเลยค่ะ ถัก F มาจนครบรอบแล้วเราก็ปิดงานแถวนี้เลยนะคะ แล้วเราจะมานับจำนวนลายว่า ได้สามสิบเอ็ดลายเหมือนที่เราคำนวณตอนแรกหรือเปล่า แล้วเราจะทำการ balance ลายนับหลักอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่า หลักของเราจะมีจำนวนที่เพิ่มขึ้น ก็คือช่วงลายมันจะขยายเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ เราจึงต้องทำการนับหลักและก็ balance ลายใหม่ทุกครั้ง อ่า หนึ่งช่องจะมีทั้ง F ทั้งหมดสามหลัก อ่า แต่ละลาย แต่ละช่วงลายมีทั้งหมดสี่ช่องนะคะ สี่คูณสามก็ได้สิบสอง เท่ากับว่าหนึ่งช่วงลายเท่ากับสิบสองหลัก สิบสองหลักมาคูณสามสิบเอ็ดลายเท่าได้เท่ากับสามร้อยเจ็ดสิบสอง อ่า เศษแค่สองนะคะ อันนี้ เศษสองหลักเราก็จะไปเพิ่มจากห้าหลักเป็นหกหลักแค่สองจุดนะคะ ช่วงลายที่สองของลายที่สามเราจะถักเหมือนช่วงลายแรกนะคะ ถักไปจำนวนสามแถวนะคะ แถวที่สี่เราจะปิดจบงานตรงแถวเม็ดข้าวโพดตรงนี้นะคะ หรือถ้าใครต้องการความยาวมากกว่านี้ก็สามารถถักจำนวนแถวเพิ่มได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเอาตามต้นแบบเสมอไป เมื่อเราถักกระโปรงได้ความยาวตามที่เราต้องการแล้วเราก็จะมาเก็บชายกระโปรง ตัวนี้เราจะเก็บชายกระโปรงตรงลายที่เป็นเม็ดข้าวโพดของแถวที่สี่นะคะ โดยการถัก X ลงไปโดยรอบๆเลยค่ะ หรือว่าใครต้องการเก็บชายกระโปรงโดยการถักลายริมแบบอื่นๆก็สามารถถักได้เลยนะคะ เมื่อเราถักเก็บลายริมของชายกระโปรงเรียบร้อยแล้วเราก็มาตัด เก็บปลายไหมนะคะ โดยการใช้เข็มค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาตกแต่งขอบเอวกระโปรงเพื่อให้เกิดความสวยงามนะคะ นับหลักไปหลักที่สามแทงเข็มถัก เอฟ ลงไป ทำปมด้วยการถักโซ่สาม คล้องเข็มลอดอ่าหลัก เอฟ แล้วก็ เอฟ ลงจุดเดิม ถักโซ่สาม สอดเข็มคล้องลอดอ้อมหลัก เอฟ นะคะ ทำเป็นปมๆแบบนี้จำนวนสี่หลักค่ะ เมื่อครบสี่หลักแล้ว เราก็จะ X ลงหลักที่หนึ่ง สอง สามนะคะ X ลงหลักที่สาม แล้วก็ถัก F หนึ่ง สอง สาม หลักที่สามค่ะ ถัก F แล้วก็ทำปมๆเหมือนเดิม อ่า ตัวงานของเราออกมาก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ นี่คือกระโปรงที่เราทำการถักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบเอวก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็ถักเชือกนำมาร้อยทำพู่ตกแต่งให้สวยงามค่ะ เพื่อนๆมีไอเดียแบบไหนสามารถตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะคะ ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการถักโครเชต์นะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ